สวัสดีครับเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway พาเพื่อนๆ มาที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่วัดโลกโมฬี วัดโลกโมฬีก็เป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ที่เต็มไปด้วยตำนานประวัติศาสตร์และความศรัทธา วัดที่ผู้คนนิยมมาขอพรโดยเฉพาะเรื่องความรัก การงาน และเสริมดวงชีวิต วัดโลกโมฬีแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของคูเมืองเชียงใหม่ อยู่แถวถนนมณีนพรัตน์ติดกับประตูช้างเผือก ถือเป็นหนึ่งวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญทั้งทางด้านศาสนา ศิลปกรรม และวัฒนธรรมล้านนา ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่ชื่อของวัดได้ปรากฏอยู่ในตำนานของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ทำให้เชื่อได้ว่าวัดแห่งนี้มีอายุกว่าหลายร้อยปีนะครับ และเป็นหนึ่งของประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่ตั้งแต่ยุคล้านนา และหากย้อนกลับไปนะครับ ประวัติศาสตร์ในยุคล้านนา ในสมัยพระเจ้ากือนาราวพุทธศักราช 1910 พระองค์ได้อัญเชิญพระมหาเถระเจ้ามาสืบพระพุทธศาสนา แม้ท่านจะชราภาพเกินกว่าจะเดินทาง แต่ท่านก็ได้ส่งพระอานันทเถระและพระสงฆ์อีก 10 รูปเข้ามาแทน และพระสงฆ์เหล่านี้ครับก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดโลกโมฬี ทำให้วัดกลายเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ต่อมาในรัชสมัยพระยาเมืองเกตเกล้า พระองค์โปรดให้สร้างพระมหาเจดีย์วิหารขึ้นในปีพุทธศักราช 2071 และเมื่อพระองค์ถูกลอบปลงพระชนม์ พระบรมอัฐิก็ถูกอัญเชิญมาบรรจุไว้ในเจดีย์ของวัดแห่งนี้ ก็คือเจดีย์แห่งนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราสแกน QR Code นะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลให้เราอ่านนะครับ จากที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับ ว่าคนที่มาขอพรที่วัดโลกโมฬีนั้นนิยมมาขอพรในเรื่องของความรักครับ เพราะเหตุใดถึงนิยมมาขอพรเรื่องความรัก ผมจะเล่าย้อนไปถึงประวัติในเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากวัดโลกโมฬีนั้นมีความผูกพันกับพระนางจิรประภาเทวี พระอัครมเหสีของพญาเกศเกล้า ผู้ซึ่งครองราชย์ในยามที่ล้านนาอ่อนแอ ในยามนั้นเองนะ พระนางได้ใช้สติปัญญาทางการทูต ยกเครื่องบรรณาการไปถวายสมเด็จพระชัยราชาธิราช กษัตริย์อยุธยา จนสามารถรักษาเอกราชของบ้านเมืองไว้ได้ และยังอัญเชิญสมเด็จพระชัยราชาธิราช กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้น มาทำบุญที่วัดโลกโมฬีอีกด้วยนะครับ ด้วยความผูกพันกับพระนางจิรประภาเทวี วัดโลกโมลีจึงเป็นสถานที่ที่ผู้คนเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะเรื่องความรัก เพราะพระนางคือสัญลักษณ์ของความรัก ความเมตตา และการเสียสละ สิ่งที่ผู้คนนิยมขอพรได้แก่ความรักและความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานและบารมี ความมีเมตตามหานิยมให้คนรักใคร่เอ็นดู และความสุขสงบในชีวิต เชื่อกันว่าหากตั้งจิตอธิษฐานด้วยความศรัทธานะครับ สวดขอพรต่อพระนางจิรประภาเทวี ซึ่งประดิษฐานอยู่ในศาลด้านหน้าวัด ความปรารถนาจะสำเร็จสมหวังได้รวดเร็ว เพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาชมความงดงามของวิหารวัดโลกโมฬี อีกหนึ่งที่ดึงดูดสายตานักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนะครับ วิหารของวัดโลกโมลีซึ่งถือเป็นหนึ่งในวิหารไม้สักที่งดงามที่สุดในล้านนา ตัววิหารนั้นสร้างด้วยศิลปะล้านนาแท้ๆ หลังคาลดหลั่นเป็นชั้นซ้อนกันหลายชั้น ลวดลายแกะสลักแบบโบราณปาณีตงดงาม บันไดทางขึ้นมีพญานาคเฝ้าทั้งคู่นะครับ ซ้ายและขวาเพิ่มความขลังและความศรัทธา ยามเช้าและยามเย็นเมื่อมีแสงแดดอ่อนกระทบผิวไม้และทองคำที่ประดับทำให้วิหารดูสง่างาม และดูมีมนต์ขลังมากยิ่งขึ้นนะครับ ภายในวิหารประดิษฐานพระประธานอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนนิยมเข้ามากราบไหว้ขอพร บรรยากาศด้านในสงบร่มเย็น รู้สึกได้ถึงพลังแห่งความศรัทธาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ หากเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่ อย่าลืมนะครับ แวะมาสัมผัสความสงบ ความศรัทธาที่วัดโลกโมฬี วัดที่เต็มไปด้วยความงดงามในด้านศิลปวัฒนธรรม ความงดงามด้านประวัติศาสตร์ และความเชื่อด้านการขอพรที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นเปี่ยมไปด้วยพลังบวก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยมาเที่ยววัดโลกโมฬีหรือยัง มีเรื่องราวใดประทับใจสามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้หัวใจมีตีน on the way ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ